แต่ว่าก่อนอื่นกลายเป็นประเด็นร้อนครับคุณผู้ชมกับคดีของคุณแตงโมภัทรธิดา หลังมีดราม่าขึ้นมาเมื่อทนายรณรงค์เนี่ยมีการโฟนอิน
ค่ะ
พูดคุยกันกับหมอหมู ก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็มีการแชร์ต่อๆกันต่อๆกันนะครับ คือระหว่างการพูดคุยระหว่างทนายรณรงค์กับหมอหมูเนี่ยมีการอ้างคำพูดของหมอพรทิพย์บอกว่าหมอพรทิพย์พอชันสูตรศพของคุณแตงโมรอบที่สองแล้วไปเจอก้อนเลือดที่แผลด้านขาขวาของคุณแตงโม ซึ่งแผลลักษณะแบบนี้เนี่ยการไปเจอก้อนเลือดเนี่ยมันหมายความว่าแผลมันเกิดขึ้นบนเรือ
ค่ะ
อ่ามันไม่ได้ตกไปน้ำถ้าเกิดตกไปในน้ำแล้วเกิดแผลเนี่ยเลือดมันต้องกระจายออกพร้อมกับอ้างว่าหมอพรทิพย์พูดว่านี่เป็นการฆาตกรรม หลายคนก็เลยโอ้โหตกใจเลย นี่มันคดีพลิกหรือเปล่ามีการแชร์ต่อๆกันต่อๆกัน
อืม
ล่าสุดวันนี้ทางหมอหมูกับหมอพรทิพย์ออกมาชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนครับ
ว่าหลังจากที่มีการผ่าชันสูตรเสร็จรอบสองอะนะ
อืม
อาจารย์พรทิพย์แกออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยแกมีให้สัมภาษณ์สื่อแล้วแกพูดชัดเจนอยู่ประโยคนึง
อืม
แกบอกว่ามันมีคอตเลือดคือคือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือก้อนเลือดนะ
อืม
เป็นก้อนเลือดเนี่ยเอ่อติดอยู่ที่บาดแผล
ก้อนเลือดก้อนเลือดติดที่บาดแผล
ซึ่ง อ่าก้อนเลือด
แผลตรงไหนพี่
อ่าติดที่บาดแผลที่ขา
แผลตรงไหนแผลแผลตรงไหน
นะ ที่ขาขาข้างขวา
อ๋อไอแผลที่เราว่าอ่ะอ่ะครับแล้วยังไงต่อพี่
ขาข้างขวา เขาบอกเป็นคอตเลือดไอ้คอตเลือดเนี่ยถ้ามันติดเนี่ยเขาก็สรุปเลยหมอพรทิพย์เขาบอกว่ามันเป็นการฆาตกรรม
อ้าว
มันเกิดขึ้นบนเรือ
อ๋อ
เพราะมันเกิดขึ้นในน้ำไม่ได้ถ้าเกิดขึ้นในน้ำเนี่ยมันต้อง
นี่แหละครับเป็นบางช่วงของคลิปในช่อง YouTube ทนายคู่ใจที่ทนายรณรงค์นะครับได้เผยคลิปพูดคุยกับหมอหมู
ค่ะ
วีรศักดิ์จรัสชัยศรีเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มสวพูดคุยกับคดีของคุณแตงโมเนี่ยแหละครับโดยอ้างว่าหลังการผ่าชันสูตรคุณแตงโมรอบสองหมอพรทิพย์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสังเกตการณ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเจอกับคลอตเลือดหรือว่าก้อนเลือดที่ติดอยู่ตรงบาดแผลด้านขาขวาที่เป็นแผลรอยใหญ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ้างว่าเจอแบบนั้น ซึ่งถ้ามันเป็นก้อนเลือดแบบนี้เนี่ยก็สรุปได้เลยว่าเป็นการฆาตกรรมบนเรือ เพราะว่าการเจอก้อนเลือดมันจะเกิดขึ้นในน้ำไม่ได้อยู่ในน้ำมันต้องละลายออกไป
ค่ะ
อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายของการพูดคุยนะครับหมอหมูวีรศักดิ์เนี่ยบอกว่ากำลังเช็คเรื่องนี้อยู่ว่าเป็นข้อมูลจริงหรือไม่เพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ไปฟังจังหวะนั้นกันชัดๆอีกทีครับ
แล้วแกเพียงแต่ว่ามันเห็นหนึ่งแกพูดจริงหรือเปล่าสองมันมีจริงหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้อ่าถ้าถ้าตามเนื้อข่าวนี้ได้เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับที่ที่เรามาหาได้ไงว่าเออตัวเลขเนี่ยถ้าตามหลักวิชาการเนี่ยมันจะเริ่มเลือดจะเริ่มแข็งตัวเนี่ยประมาณ
อ่า
สิบถึงสิบสี่ วินาทีก็เรียก prothrombin time
โอ้โหตายละอย่างนี้ตำรวจต้องตอบให้มันชัดเลยนะว่ามันเกิดขึ้นได้ไง
แต่แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่รณรงค์ต้องเช็คก่อนว่าแกพูดตอนไหนเนี่ย
เออไม่รู้จะไปพูดในรายการไหนด้วยเนี่ยถ้าฟังอย่างเงี้ย
เนี่ยผมกำลังให้คนช่วยกันเช็คกันอยู่เนี่ยเพราะว่าหาไม่เจอเหมือนกันเออ
อ่า
คือถ้าแกพูดแต่มันก็อ้างอิงได้แต่ถ้าเกิดแกไม่ได้พูดเนี่ยมันก็มันก็ไม่รู้จะไปเอาข้อมูล
โอ้โหแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่จริงๆคุณผู้ชมเพราะมีการอ้างว่าหมอพรทิพย์พูดว่านี่คือการฆาตกรรมอ้าวทุกสายตาก็เลยกลับมาจับจ้องกันใหม่ว่าอ้าวสรุปมันยังไงคืออะไรกันแน่นะครับชาวโซเชียลก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนที่หมอหมูจะออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ในเพจของตัวเองระบุว่ากราบขอบพระคุณแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เป็นอย่างสูงครับพร้อมกับบอกว่าจากกรณีข่าวพบก้อนเลือดที่บริเวณบาดแผลผมได้เรียนปรึกษาแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์แล้ว
ค่ะ
พบว่าไม่ได้มีการกล่าวถึงในประเด็นดังกล่าวครับ
อืมพอหลังจากที่มีประเด็นนี้เกิดขึ้นนะคะคุณหญิงหมอแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยก็ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองชี้แจงผ่าน ไอ จี แล้วก็ Facebook ค่ะระบุบอกว่าเมื่อคืนมีคนส่งคลิปนี้มาให้ดูหลายคนก็ยังงงอยู่นะว่าเอาอะไรมาจากไหนพูดเป็นตุเป็นตะตอนนี้บอกเบื้องต้นว่าไม่ได้พูดอะไรกับใครเช่นในคลิปเลยแล้วก็ถามต่อด้วยนะคะถามว่ารู้จักเกมกระซิบไหมคนแรกฟังแล้วก็ส่งต่อแบบจำไม่ได้ทั้งหมดบวกกับความเข้าใจของตัวเองผสมกับข้อมูลที่มั่วซั่วเติมลงไปแล้วก็ถ่ายทอดไปเรื่อยๆแบบนี้คุณหญิงหมอก็ยังพูดนะคะบอกว่าเสียงของคุณหมอที่อยู่ในคลิปเนี่ยบอกว่าเขาโทรมาโทรมาชี้แจงบอกว่าเขาไม่ได้พูดแล้วก็ไม่รู้ว่ามีการอัดคลิปไปตัดต่อรู้ดีว่าทุกคนอยากให้ความจริงปรากฏแต่ต้องไม่ทำลายต้องไม่ทำร้ายคนอื่นคุณหมอยังย้ำนะคะบอกว่าหมอยังคงเดินหน้าไม่ต้องห่วงทั้งชีวิตไม่เคยได้เงินจากการทำคดีใดๆที่ทำทั้งหมดเป็นเพราะว่าเป็นหน้าที่ที่ตัวเองนั้นเลือกแล้ว ส่วนช่วงท้ายค่ะช่วงท้ายของโพสต์คุณหญิงหมอก็บอกว่ายังฝากถึงทุกคนด้วยนะคะที่พาดพิงก็กรุณาทบทวนด้วยพร้อมกับติดแฮชแท็กค่ะความจริงไม่ใช่ความลับในคดีความยุติธรรมต้องไม่ถูกครอบงำงานนิติเวชคือการค้นหาความจริงให้คนตายสรุปสั้นๆง่ายๆเข้าใจได้ชัดเจนคุณหญิงหมอไม่ได้พูดนะคะ
ครับก็ยืนยันแล้วชัดแล้วว่าทั้งคู่ทั้งหมอหมูกับคุณหมอพรทิพย์ไม่ได้บอกว่าพบก้อนเลือดที่แผลด้านขาขวานะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้พูดด้วยว่านี่คือการฆาตกรรม
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่นะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าพรุ่งนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาได้เชิญตำรวจกลุ่มงานนิติเวชและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการยืนยันว่าการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลนี้ไม่ใช่การแทรกแซงการทำงานแต่เป็นงานด้านสิทธิมนุษยชน คุณหมอพรทิพย์หนึ่งในกรรมาธิการระบุถึงรอยบาดแผลที่ขาของคุณแตงโมที่มีการเอ็กซเรย์ซ้ำพบว่าแผลไม่ได้ลึกถึงกระดูกซึ่งเป็นแผลที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตจริง
ค่ะ
และคาดการณ์กันว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
อืม
แล้วแผลนี้เนี่ยเกิดก่อนตกน้ำหรือว่าเกิดระหว่างในน้ำอันเนี้ยพนักงานสอบสวนควรจะมาพูดคุยกับแพทย์ทั้งสองหน่วยก็คือหน่วยผ่าศพทั้งรอบแรกและรอบที่สองรวมถึงแพทย์ที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะตอบข้อสงสัย
ค่ะ อืม
และสรุปประเด็นให้ได้ว่าสรุปแล้วบาดแผลเกิดขึ้นจากอะไรแล้วเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ
อืมคดีนี้ค่ะ
คุณหมอเนี่ยย้ำหลายครั้งนะคุณหมอย้ำหลายครั้งว่าอยากจะให้ติดตามข่าวด้วยวิจารณญาณ
อืม ค่ะ
รู้แหละว่าทุกคนอยากให้บทสรุปมันออกมาเร็วๆแต่ว่ากระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งรีบไปด่วนสรุปอย่าไปเกาะติดเสพดราม่าอะไรเยอะนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นขั้นตอนของมัน
อืม ค่ะ อืม อืมก็ต้องมีสตินะคะในการรับข่าวสารกันค่ะแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจจะต้องรอประมาณสองสัปดาห์นะด้วยวิธีในการที่มีการสืบสวนแล้วก็สรุปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเร็วแล้วนะปกติต้องใช้เวลาสามสิบวันเลยนะคะ
นี่เป็นคดีใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ทุกคนให้ความสนใจครับ